คนไม่มีวินัยนะคะ แต่พอเราเริ่มรู้ว่าเราเริ่มเป็นมะเร็งเนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมทำให้มันแบบว่า
สวัสดีครับพบกับรายการ Pol la mueng cool cool กับผมออูคนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษเขาจะมาเป็นเทปที่สองเป็นน้องสาวสุดสวยของผมเองและเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีนะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายดูแลสุขภาพเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมสวัสดีครับน้องพบช่วงนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับเห็นดูสดใสร่าเริงมากๆ
สวัสดีค่ะพี่อูสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็ช่วงนี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะแต่ก็มีเรื่องทางกายนิดหน่อยนะคะเพราะว่ากำลังกายพลาดอะไรอย่างนี้นะคะก็ชอบในท่าทางแปลกๆอะไรเงี้ยนะคะก็ออกท่าพิสดารไปนิดนึงนะคะเออคอบาไหลก็เลยไปอ่ะแต่ก็กายภาพเองนะคะไม่หาหมอนะคะ
โอ้อันนี้ก็เรื่องจริงนะค่าออกกำลังกายเขานะครับผมดูทุกคลิปเลยนะครับกล้าพูดเลยนะครับทำไม่ได้สักคลิปเพราะเขาออกแบบมืออาชีพอะฮะรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ออกรายการนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ก็รู้สึกดีนะคะอ่าก็ได้รู้จักพี่อู๋มากขึ้นนะคะก็เป็นคนที่พี่อู๋ก็เป็นคนดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่คิดหาอะไรทำตลอดเวลาเลยค่ะชวนทำคลิปตลอดเลยนะคะก็โอเคก็สนุก ดีเหมือนกันนะคะ
แล้วน้องพบนี่เริ่มหันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพแบบจริงจังอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ครับแล้วก็มีระเบียบวินัยมากเลยเห็นน้องพบโพสต์คลิปทุกวันเลยใช่ไหมครับผม
เริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจังเลยตั้งแต่ตอนที่ เอ่อเริ่มต้นเป็นมะเร็งรู้ว่าเป็นมะเร็งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยก็ออกกำลังกายอยู่แล้วออกบ้างไม่ออกบ้างตามประสาคนไม่มีวินัยนะคะแต่พอเราเริ่มรู้ว่าเราเริ่มเป็นมะเร็งเนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมทำให้มันแบบว่าผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันแบบร่าเริงเบิกบานให้เคมีในสมองมันเปลี่ยนนะคะก็เลยหันมาออกกำลังกายทุกเช้าตื่นมาทุกเช้าทุกเช้าแล้วก็อัดคลิปทุกวันเนี่ยเป็นการที่แบบว่าบีบบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายด้วยเหมือนแบบว่าถ้าเราแบบฝึกตัวเองเมื่อก่อนนี้เคยไปเรียนเรียนแล้วก็เขาให้ทำคลิปทุกวันอะไรเงี้ยมันเหมือนติดอ่ะมันเหมือนติดนิสัยมาว่าเออเวลาเราจะออกกำลังกายเราก็ถ่ายถ่ายไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยมันก็กลายเป็นนิสัยไปเลยเหมือนกันก็เลยทำต่อเนื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำให้เอ่อเพื่อนๆในใน Facebook เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กันและกันไปด้วย
ยอดเยี่ยมมากเลยครับขอตีมือ แล้วน้องพบนี่เลือกวิธีการออกกำลังกายแบบไหนครับผมแบบว่าเหมาะกับตัวเองแน่นอนแล้วก็จะได้ประโยชน์สูงสุดแก่ร่างกายตัวเอง
ก็จะชอบออกกำลังกายแบบไม่ใช้อุปกรณ์แต่บางครั้งก็มีอุปกรณ์จริงๆก็ซื้ออุปกรณ์นะหลายชิ้นอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาบอกว่าจอมยุทธต้องมาตัวเปล่าอะไรอย่างงี้จอมยุทธเราต้องใช้มาตัวเปล่าใช้กำลังภายในนะก็ทำไปสนุกสนุกใช้แรงต้านของตัวเองอย่างที่เขาเรียกกันก็ body weight นั่นแหละค่ะ body weight ก็คือการออกกำลังกายใช้ ใช้แต่ร่างกายของเราไม่ใช้อุปกรณ์นะคะใช้แรงต้านของตัวเองน้ำหนักตัวของตัวเรา
และด้วยหน้าที่การงานของน้องพบเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคไหมครับในการออกกำลังกายแล้วก็มีการแบ่งเวลาออกกำลังกายอย่างไรครับผม
หน้าที่การงานมันไม่มีอุปสรรคนะคะเพราะว่าเปิดร้านตัดผมสบายๆนะคะตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายเลยแบ่งเวลาก็ไม่ได้ไม่ต้องการ <laughs> ไม่ต้องแบ่งเวลาอะไรนะสบายสบายตื่นเช้ามาก็ชิลๆตื่นเช้ามาก็เอ่อทำปกติเลยเช้ามานี่เข้าห้องน้ำอ่าแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นเสร็จอ่าหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็ออกกำลังกาย
บ้านเขาสวยมากๆเลยมีสวนมีไร่อะไรต่างๆเขาอยู่กับธรรมชาติแบบว่าทำให้สุขภาพร่างกายว่ายิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่เป็นชีวิตในฝันของใครไร้ไร้คนน้องพบเคยขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็ท้อแท้บ้างไหมแล้วก็สุดท้ายมาชนะใจตัวเอง
ท้อแท้ในการออกกำลังกายหรือเปล่าขี้เกียจไหมก็ก็มีอารมณ์เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำเราสามารถที่จะฝืนตัวเองได้ตลอดทุกๆวันเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงและถ้าเราอยากร่าเริงเราก็ต้องมาออกกำลังกายนะคะเพื่อที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
เห็นน้องพบบอกว่าจะตั้งเป้าไว้ร้อยวันน่ะทำคลิปทำวิดีโอทำอะไรต่างๆสมมติเลยร้อยวันไปแล้วจะกลับเอาออกกำลังกายเหมือนเดิมไหม
ตั้งเป้าร้อยวันไม่ใช่การออกกำลังกายนะคะอันนั้นตั้งเป้าร้อยวันเพื่อฝึกฝึกท่าสะพานโค้งหนึ่งร้อยวันนะคะอ่าแก้ปัญหาคอบ่าไหล่นะคะคอบ่าไหล่ก็จะปวดนะคะปวดแล้วก็เหมือนเหมือนเวลานั่งนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกเอียงไปข้างหนึ่งรู้สึกมันล้าแล้วก็จะเอียงไปข้างหนึ่งพอเราได้กายภาพอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าอาการเนี่ยเวลาเราปวดคอบ่าไหล่เนี่ยอาการมันจะปวดตึงถึงหัวเลยแล้วก็มึนไปหมดเลยแล้วพออยู่ๆวันหนึ่งก็รู้สึกว่าเห็นเพื่อนในเฟซอ่ะอ่าเขาทำสะพานโค้งไหนเราลองทำบ้างสิก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะแก้ปัญหาได้มันเป็นโดยบังเอิญนะคะก็ลองทำดูแล้วเรารู้สึกว่าครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยสมองมันโล่งแล้วมันหายใจคล่องสะดวกดีก็เลยตั้งเป้าหนึ่งร้อยวันแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะเป็นการทดลองของตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนๆในเฟซเนี่ยได้เห็นกันว่าเออถ้าเราทำในท่านี้มันเห็นผลจริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบทดลองอะค่ะ
ตั้งแต่ออกกำลังกายมานะครับชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรครับผม
ก็ถ้าถามว่าตั้งแต่ออกกำลังกายมาเป็นยังไงชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงก็เพราะว่าพบเนี่ยออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างความเบิกบานให้กับตัวเองชีวิตก็ต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นก็คือความเบิกบานนะคะเอ่อมีความอารมณ์ดีเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีอารมณ์ดีเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยของตัวเองนะคะจากเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มแย้มนะคะไม่ค่อยร่าเริงนะคะอยู่กับตัวเองก็ไม่ค่อยร่าเริงแต่อยู่กับเพื่อนก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือร่าเริงนะคะเป็นคนที่มีสุขภาพกายที่ดีแล้วก็สุขภาพใจที่ดีด้วย <laughs> ตั้งแต่ออกกำลังกายมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
น้องพบได้เรียนรู้อะไรจากการออกกำลังกายครับผม
ได้เรียนรู้อะไรจากการออกกำลังกายนะคะก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างในการออกกำลังกายเพราะว่าฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะจำแบบอย่างจากในคลิปบ้าง ใน YouTube บ้างในสื่อต่างๆหลายๆสื่อนะคะก็เห็นท่าทางอะไรเหล่านั้นก็เอามาทำ ก็มี ผิดพลาดบ้างผิดพลาดบ้างเราก็รู้ว่าอ๋อมันเจ็บนะอ่าแต่ก็แก้ไขด้วยเอาเจ็บเข้าไปรักษา <laughs> งงไหมคะงงนะคะก็จะใช้ ความเจ็บเข้าไปรักษาเจ็บแต่ก่อนนั้นตอนอายุยี่สิบสี่นะคะก็พบเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังที่หลังข้างขวาหนึ่งซี่มันมีอาการหลังล็อกแล้วก็เดินไม่ได้ชั่วขณะก็ได้นอนนิ่งๆแล้วก็รู้สึกว่าหลังมันล็อกก็ตกใจมากในตอนนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องนอนนอนกินแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะคะตอนนั้นเออรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องนอนกินแล้วเราอายุยี่สิบสี่เองตกใจมากในตอนนั้นก็รักษากับหมอหลายๆที่เลยก็ไม่หายพอดีว่ามีคนแนะนำไปหาหมอหายนะคะหมอนี่แบบดีมากเลยนะคะแนะนำดีมากเลยให้สอนให้ทำท่ากายภาพหลายๆท่านะให้มานะคะทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังเนี่ยถ้าเราเป็นแล้วอ่ะมันไม่มีทางหายมันจะกลับมาเป็นอีกได้เสมอๆถ้าเราไม่ออกกำลังกายการเรียนรู้ของการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราอะสามารถที่จะร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามันไม่คงที่มันจะทำให้เราเจ็บปวดทรมานตอนไหนก็ได้ทั้งกายแล้วก็ใจหลายๆคนคิดว่าการออกกำลังกายมันได้แค่กายใช่ไหมคะก็มันได้ทั้งทางกายและทางใจนะคะอ่ามันได้ความร่าเริงเบิกบานไปด้วยนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยครับน้องพบสาธุถ้าเกิดบวชแล้วบรรลุธรรมมาโปรดข้าพเจ้านะ
ค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะออกกำลังกายด้วยตัวเปล่ามากกว่าก็จะมีถ้าอุปกรณ์ก็จะมีพวกยางไว้ดึงแรงต้านนะคะแล้วก็พวกดัมเบลลูกกิ้งนะคะแต่ระยะหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็จะมาเอ่อใช้แต่ร่างกายตัวเองซะมากกว่าสนุกดีนะคะรู้สึกว่าสมองเราได้พัฒนาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราจะมีการคิดท่าทางเอ๊ะวันนี้เราจะออกท่าอะไรดีแล้วมันก็ทำให้เราแบบเออมีการพัฒนาตัวเองว่าเราได้คิดอะเราได้คิดแล้วมันทำหลายๆท่ามันก็สนุกไปพลิกแพลงอ่ะท่านี้มาบวกกับท่านี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคนที่ออกกำลังกายนะคะก็จะมีรูปร่างที่ดีผิวพรรณที่ดีอ่าแล้วก็มีหน้าที่เด็กด้วยนะคะคนออกกำลังกายเยอะๆไม่ได้ทำให้หน้าเด็กลงนะคะต้องออกกำลังกายแต่พอดีนะคะแล้วก็มันจะมีท่าที่แบบออกกำลังกายแล้วแบบให้หน้าแบบไม่เหี่ยวด้วยนะคะก็ต้องไปหาลองศึกษาเอานะคะมันก็จะมีท่าอะไรเหล่านี้นะคะมีพวกมี ญาติคนหนึ่งเขาน่ะเขามักจะ ชอบมาคอมเมนต์ที่คลิปที่ที่พบลงเนี่ยเขาจะมักจะมาคอมเมนต์บ่อยๆว่าอยากทำบ้างแล้วอีกวันหนึ่งก็ลงคลิปอีกเขาก็มาคอมเมนต์อีกอยากทำบ้างอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นจนวันนี้ผ่านมาสองปีสามปีห้าปีแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็อยากฝากว่าถ้าอยากจะออกกำลังกายอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากคนที่มีสุขภาพที่แย่เปลี่ยนเป็นสุขภาพที่ดีขึ้นคุณต้องทำทันทีทำตอนนี้เลยตั้งเป้าหมายแล้วทำเลยอย่าไปคิดถึงเรื่องว่าเห็นผลกี่เดือนคิดดีกว่าว่าเราจะทำต่อไปได้กี่วันเป็นการทดลองจิตใจตัวเองการฝืนใจของคนเราเนี่ยมันฝืนยากแต่ถ้าเราฝืนทุกวันเนี่ยฝืนได้ไหมถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านนั่งอยู่อย่างนี้อ่ามีท่าหนึ่งนะคะที่จะทำให้ทุกคนแบบไม่มีเหนียงอ่าไม่มีเหนียงเราจะต้องเอาลิ้นนะคะแตะที่เพดาน เราเอาลิ้นแตะที่เพดานนะคะ อ่าแล้วก็กัดฟัน แค่นี้เลยอ่ะ อ่าแค่นี้เลยมันมันจะรู้สึกว่า ทุกวันนี้เหนียงไม่มีเพราะว่าท่านี้นะคะเพราะว่าจัดฟันแล้วการที่เราจัดฟันเนี่ยแล้วเราไม่ใส่รีเทนเนอร์ทุกวันนี้ไม่เคยใส่รีเทนเนอร์เลยตั้งแต่เอาอุปกรณ์จัดฟันออก ใช้เทคนิคนี้เลยนะคะฟันไม่เคลื่อนด้วย ก็จะเอาลิ้นแตะเพดานแล้วก็กัดฟันนะคะ เหนียงก็ไม่มีฟันก็ไม่ล้มนะคะ อ่าแล้วก็จะทำให้เหนียงไม่มีแล้วก็อ่ะหน้าก็ ดูเด็กลงด้วยแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งจะแถมไปนะคะก็มีการเงยหน้าอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเงยหน้าแล้วเอียงคออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยตึงนะคะมันก็จะทำให้เอ่อยก V shape ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอียงไปเอียงมาอะไรแบบนี้ไม่เคยศัลยกรรมนะคะก็คือ ธรรมชาติล้วนๆนะคะแม่ให้มาแต่ที่สวยทุกวันนี้คือ เราออกกำลังกายค่ะดูตานะคะดูตานะนี่คือเรื่องจริงนะออกกำลังกายแล้วสวยแบบนี้เลยคล้ายๆใกล้เคียงใกล้เคียงแบบเคียงอ้ำพัชราภาเลยอ่ะนี่คือน้องๆอ้ำเลยนะคนไม่ค่อยชมอ่ะแต่ที่ชมเนี่ยก็คือตัวเองชมทุกวันเลยอ่ะสวยเราให้พลังงานกับตัวเองฉันเป็นคนสวยหน้าตาดีก็เลยสวยตามที่ตัวเองพูด
เป็นยังไงครับความน่ารักความสดใสของน้องพบก็ขอให้ทุกคนที่หันไปออกกำลังกายเนาะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองตั้งเป้าหมายเลยนะครับสุขภาพนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญสุดๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด subscribe นะครับสวัสดีครับ